ความรักที่เกิดจากความต้องการชีวิต เรื่องราวของหญิงสาวที่ตามหาคู่ใจในสภาวะข้อจำกัด จากความสิ้นหวังไปสู่ความหวังที่ไม่คาดคิด หญิงสาวหนึ่งที่ป่วยเป็นไตวายได้ตัดสินใจที่จะตามหาคู่ใจในวงกว้างของผู้ป่วยมะเร็ง แต่เธอไม่คาดคิดว่าจะพบรักแท้ในที่สุด ในประเทศจีนเหตุการณ์นี้ได้รับความสนใจอย่างมากหวังเซี่ยวหญิงสาววัย ยี่สิบสี่ ปีที่ป่วยเป็นยูรีเมีย ซึ่งเป็นโรคที่ไตไม่สามารถทำหน้าที่กรองของเสียออกจากเลือดได้อย่างปกติเธอได้รับการวินิจฉัยว่าหากไม่ได้รับการปลูกถ่ายไตชีวิตจะอยู่ได้เพียงประมาณหนึ่งปีเท่านั้น แต่เธอไม่สามารถหาเจ้าของอวัยวะที่เข้ากันได้ในครอบครัวได้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นหวังเซี่ยวได้ประกาศตามหาคู่ใจในกลุ่มผู้ป่วยมะเร็งออนไลน์กล่าวว่าเธอต้องการคู่ครองที่ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายและสามารถบริจาคไตให้เธอหลังจากเสียชีวิตไปด้วยความต้องการที่จะได้รับไตเพื่อช่วยชีวิตตนเอง แต่นี่คือจุดที่เรื่องราวกลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจอวีเจิ้นผิงชายวัย ยี่สิบเจ็ด ปีผู้ป่วยมะเร็งที่กลับมาเป็นซ้ำและมีกรุ๊ปเลือดเข้ากันกับหวังเซี่ยวได้ติดต่อเธอทั้งสองคนได้จดทะเบียนสมรสอย่างเงียบๆในปี สองพันสิบสาม ด้วยข้อตกลงว่าหวังเซี่ยวจะดูแลหวีเจิ้นผิงอย่างใกล้ชิดและเมื่ออวีเจิ้นผิงเสียชีวิตไปก็จะบริจาคไตให้เธอ และนี่คือสิ่งที่ทำให้เรื่องราวนี้กลายเป็นเรื่องที่น่าประทับใจความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองคนไม่ใช่เพียงแค่ข้อตกลงทางการแพทย์แต่ความรักก็เริ่มผลิบานหวังเซี่ยวดูแลหวีเจิ้นผิงอย่างใกล้ชิดระหว่างการรักษาและทั้งสองคนก็มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆในปี สองพันสิบสี่ อาการของอวีเจิ้นผิงเริ่มดีขึ้นและความจำเป็นในการฟอกไตของหวังเซี่ยวก็ลดลงจนกระทั่งอวีเจิ้นผิงตัดสินใจเสนอรักแทนข้อตกลงเขาต้องการให้หวังเซี่ยวเป็นคู่สมรสจริงๆความรักของทั้งสองคนกลายเป็นตัวอย่างของความเสียสละและความเอื้ออาทร เรื่องราวนี้ได้รับการเผยแพร่อีกครั้งในโลกออนไลน์และกลายเป็นหัวข้อการอภิปรายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เกิดจากความต้องการชีวิตความหวังการเสียสละและคำถามเกี่ยวกับจริยธรรมในการแพทย์การบริจาคอวัยวะและความหมายของการสมรส แต่นี่คือส่วนที่น่าสนใจเรื่องราวนี้ยังเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจของความรักที่งอกงามจากข้อตกลงที่เริ่มต้นคุณคิดว่าความรักที่เกิดจากความต้องการชีวิตและความสิ้นหวังจะมีอนาคตที่งดงามได้หรือไม่ความเห็นของคุณอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความเข้าใจและการอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ในอนาคต